สวัสดีครับพวกเราช่องเด็กโข่งนะครับ วันนี้เราจะมารีวิว DX Chogokin Combattler V นะครับผม นี่เป็น งานที่ใหญ่กว่า SOC นะ จะเป็น DX SOC นะครับ DX Chogokin แล้วก็ มาดูด้านหลังกล่องของเรา นี่ จะประกอบด้วย ยาน 5 ลำนะครับ ผมจะไล่ตั้งแต่ 01 นี้จะเป็น Battle Jet นะครับผมแล้วก็ Battle Crusher นะครับ 02 03 จะเป็น Battle Tank 04 จะเป็น Battle Marine 05 จะเป็น Battle Craft นะครับ แล้วก็อันนี้มีลูกเล่นให้ฐานมาด้วย ฐานนี้ก็จะมีระบบเสียงนะ แล้วก็ประกอบกันเป็น Combattler V ของเรา อาวุธก็มีตามนี้เลย เยอะแยะมากมาย โอเค เดี๋ยวไปจัดเลยครับผม ครับผมอันนี้ก็เป็นหน้ากล่องของ Machine ทั้ง 5 นะครับผม สวยมากเลย นี่มีตัวเลข แต่ละกล่องด้วยนะ จะเห็นเนี่ยตามกล่องอ่ะ ข้างหลังก็มี สวยงาม เลขนะครับนี่ ให้ดูคร่าวๆชอบอ่ะ เดี๋ยวไป ดูข้างในกันต่อ อันนี้ให้ดู หน้ากล่อง มาดูกล่องแรกนะครับผมเป็น Battle Jet นะครับผมนี่สวยงาม เดี๋ยวเปิดดูข้างใน ปั๊บ <coughs> อันนี้จะเป็นโชเดนกิโยโย่นะ หมุนได้ด้วย แต่ยังไม่ได้ใช้กับ Battle Jet จะใช้ตอนแปลงเป็นหุ่นนะครับ Battle Jet จะใช้ part พวกนี้นะครับ อันนี้จะเป็นใบมีด เป็นกรงล้อหมุนๆหน่อย เป็นใบมีดหมุนๆอ่ะ แล้วก็จะเป็น part มือเนาะ เดี๋ยวไปดูกล่องที่2กันป้าย ครับผมมาดูกล่องที่2นะครับผมจะเป็น Battle Crusher นี่ อันนี้จะให้ดาบคู่มาด้วยนะ แล้วก็อันนี้จะเป็นอาวุธของ Battle Crusher เป็นอะไรอ่ะ เปิดดูอีกที ดูกันใกล้ๆ นี่ เป็นไง เห็นไหม ไดร์เป่าผม ล้ำดีนะ นี่ สวยสวยสวย ไปดูลำต่อไปดีกว่า ครับกล่อง3จะเป็น Battle Tank นะมาดูข้างในกันดีกว่านี่ ให้ จรวด missile กับปืน อันนี้อะไร อันนี้ น่าเป็นฉมวกโซ่อะน่าจะยิงจากแท้งอ่ะคิดว่านะ ปืน ใหญ่ยาวใหญ่ยาว ดูลำที่4ดีกว่า ครับผมต่อไปเป็น ลำที่4ของเรานะครับผม Battle Marine นะลำนี้จะใช้ ในน้ำนะครับ นี่ Battle Marine นี่ มีขาหนีบ จะ น่ามีลูกเล่นแบบว่าในเรื่องนะก็จะหนีบลำที่5ได้หนีบตัว Battle Craft นะครับ นี่สวยสวยสวยอันนี้เป็นอะไรเป็น part อะไรสักอย่างหนึ่งยังไม่รู้ว่าทำอะไรได้นะ ไม่ค่อยมี part เท่าไหร่ตัวนี้ไปดู ลำสุดท้ายของเรา ครับผมเป็น ลำสุดท้ายนะครับ05 Battle Craft นะครับจะเป็นรถเจาะนะ นี่ อันนี้ก็มี part มาให้เยอะเลย ดูข้างในกันดีกว่า อันนี้เป็น ไม้ตาย นี่ก็เป็น part ตัวเปลี่ยนไม้ตายนะครับนี่ตัวขาจับตอน เป็นหุ่นมั้ง นี่ก็ปืน ลำแสง นี่ก็ เป็นทรง เหลี่ยมๆตุ้มๆน้ำๆเนาะ โอเค หมดแล้ว ครับผมแล้วก็อันสุดท้ายเป็น base container นะครับจะเป็นฐานทัพนะ ดูอย่างนี้จะไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่เดี๋ยวไปดูตอน แยกออกมาประกอบดีกว่า นี่ จะมีหมวดเสียงหมวดอะไรด้วยนะรอดูกัน บาย แล้ว machine ทั้ง5นี่จะมีตัวที่มีลูกเล่นเสียงอยู่4ลำนะ ก็คือลำแรกเดี๋ยวลองคือมันจะใช้ทั้งตอนแปลงร่างกับตอนที่เป็นเดี่ยวๆนะแต่ว่าเดี่ยวๆนี้ไม่ค่อยมีหรอกส่วนมากจะเป็นตอนแปลงร่างมากกว่าอันนี้มาดูลำแรก อันนี้เป็นเสียงของลำแรกนะครับผม ลำ01 02นี่จะมีเสียงท่าไม้ตายด้วยกดตรงนี้จะเป็นเสียงท่าไม้ตายตอนเป็นหุ่น ตอนใช้ท่าควงสว่านนะครับ จนใช้โชเดนกิสปินนะ แล้วกดอยู่ข้างๆนี้ก็จะมีเสียงอะไรบ้าง ไม่มีแล้วเหรอ 02นี้จะเป็นเสียงท่าไม้ตายเลย ลองกดอีกมีเสียงอื่นอีกไหมดู อ๋อจะมีประโยคขึ้นแบบ2แบบนะ จะพูดอะไรก่อนอีกนิดนึงแล้วก็ขึ้นไม้ตายแล้วก็ ขึ้นไม้ตายเลย แล้วมาดูเสียงที่3ของตัวนี้เสียงอะไร อันนี้ก็เป็นเสียงประกอบร่างนะครับ เสียงที่4อันนี้ก็เสียงประกอบร่างเหมือนกัน ตัวที่5นี้ไม่มีนะครับผม นี่ สุดยอด โอเค เดี๋ยวไป ดูลูกเล่นของ base container กัน
A few moments later.
ครับผมแล้วนี่ก็เป็น ตอนกำลังจะบินประกอบร่างที่ใช้ container base เป็นขาตั้งนะครับผม ตัวนี้จะมีลูกเล่นอะไรบ้าง ก็จะมีตั้งแต่ เราเอาหุ่นไอตัวเนี้ยมันชื่ออะไรวะ ไม่รู้ชื่ออีกแล้ว เอามาใส่นะ จะมีเสียงขึ้นมาเลย เนี่ยผมชอบตั้งแต่นี้เลย มันจะบอก คอมไบโอเค คอมไบโอเคนะ นี่ หัวมันจะมีไฟด้วย แล้วก็ กด1เลยจะบอก Let Combine นะครับ เอ้ยไม่ใช่กด2นี่ก็จะเป็นรวมร่างเปิดซาววนๆไปเลย เอาใหม่ เราจะไล่ตั้งแต่ เสียงที่1ก่อน เรามาดูเสียงของ Container Base นะครับเริ่มที่เราใส่หุ่นไอ้ตัวนี้นะไม่รู้ชื่ออะไรเหมือนกัน ใส่เข้ามานะครับ ปึ๊บ แล้วก็ผลักเข้าไป แนวมากนะ จริงๆมันต้องกด2นะแต่ว่าเดี๋ยวเรา ไล่ตั้งแต่1ก่อนถ้ากด2เนี่ยมันจะเป็นเลดคอมไบเลย แล้วก็เป็นซาววนตึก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  อันนี้เราข้ามยังไม่กด1โอเคพอประมาณ ซาวไปดูซาว1กันก่อน อันนี้จะเป็น ซาวดนตรีในเรื่องนะ พวกฉากตื่นเต้นหรืออะไรเงี้ย ก็วนอย่างเงี้ยแหละไม่มีอะไร ไปดูซาวที่3นะครับมี3ซาวนะ อันนี้เป็นเพลง โคตรขลังเลยตัวนี้ชอบชอบชอบ เด็กหนวดนี่มีถูกใจนะแต่ติดเรื่องราคาแพงไปหน่อยหนึ่ง โอเคหมดแล้ว ให้ฟังจบเพลง อ่ะไปดูร่างรวม Combattler V กันดีกว่านะครับผม ครับมาดูจุดขยับนะครับ หัวนี้ขยับไม่ได้นะ จะเริ่มที่แขนเลยนะครับผมแขนก็ควงได้ 360 หัวไหล่ขึ้นได้เท่านี้นะครับ ท่อนแขนบิดได้ แล้วก็ งอแขนจะงอได้ 90 นะ ถ้างอแบบนี้มันจะเห็นจอยแปลกๆ มันไม่น่าใช่นะ มันจะงอได้เท่านี้จริงๆแล้ว แล้วก็ลำตัวนี้ขยับไม่ได้ จะไปขาเลย ขาก็ กางได้เท่านี้นะครับ กาง แล้วก็เตะ เตะก็ได้ไม่เยอะนะ นี่เตะ เห็นไหม แล้วก็เตะหลังอ่ะ เตะหลังก็ได้เท่านี้นะ นี่เตะหลัง ที่เหลือก็เป็นหัวเข่า หัวเข่าได้เท่านี้นะครับ แล้วก็ ปลายเท้า หมุนได้ นี่นะ ปลายเท้าหมุนได้ หมดแล้วจุดขยับมี ไม่เท่าไหร่ ส่วนมากจะเน้นแขนเพราะว่าใช้ท่าไม้ตายนะตัวนี้ โอเค